สวัสดีครับ วันนี้จะนำเสนอโครงการร่วมแรงร่วมใจแก้ไขปัญหาความยากจน ส่งเสริมอาชีพประชาชน ในตำบลโนนหมากเค็ง ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ผู้รับผิดชอบ นาย Thanaphon Konglek เสนอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พัชรวัฒน์ เส้นทอง รายวิชาการออกแบบและบริหารโครงการ 2108308 มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ลักษณะของโครงการ เป็นโครงการใหม่ดำเนินงานจำนวน 4 เดือน คำสำคัญคือ แก้ไขปัญหาความยากจน ส่งเสริมอาชีพประชาชน สาขาวิชาวิจัย สาขาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา รายละเอียดของผู้วิจัย นาย Thanaphon Konglek ตำแหน่งในโครงการ หัวหน้าโครงการ บทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบในโครงการ จัดทำแผนพัฒนาโครงการ เปอร์เซ็นต์สัดส่วนการดำเนินงานในโครงการ 100% หลักการและเหตุผล หลักแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่ชี้แนะแนวทางดำรงอยู่ และปฏิบัติตนในทางที่ควรจะเป็น โดยมีพื้นฐานมาจากวิถีชีวิตดั้งเดิมของสังคมไทย สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ตลอดเวลา และเป็นการมองโลกเชิงระบบที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มุ่งเน้นการรอดพ้นจากภัยและวิกฤต เพื่อความมั่นคงและยั่งยืนของการพัฒนา ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานทางสายกลาง และการพัฒนาอย่างเป็นขั้นตอน คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ตลอดจนใช้ความรู้ ความรอบคอบ และคุณธรรม ประกอบการวางแผน การตัดสินใจ และการกระทำ สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติตนได้ในทุกระดับ ทุกด้าน ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม ความรู้และเทคโนโลยี นโยบายรัฐบาลตามนโยบายคณะรักษาความสงบแห่งชาติ และรัฐบาลปัจจุบัน ให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ของเกษตรกร ซึ่งที่ผ่านมามีนโยบายในการช่วยเหลือดูแลเกษตรกรรายย่อย และประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุนการผลิต รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการผลิตที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน ปลอดภัย ตลอดห่วงโซ่การผลิตตามแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ยึดทางสายกลางบนพื้นฐานของความสมดุลของความพอดี รู้จักประมาณอย่างมีเหตุผล มีความรอบรู้เท่าทันโลก เน้นแนวทางในการดำเนินชีวิต เพื่อมุ่งให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน และความอยู่ดีมีสุขของคนไทย ซึ่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ และรัฐบาลปัจจุบันได้น้อมนำมาเป็นนโยบายและการพัฒนาให้ความสำคัญกับการเป็นอยู่ของเกษตรกร เน้นคนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนา อีกทั้งการพัฒนานั้นจะต้องเริ่มตั้งแต่คนที่อยู่ในระดับครอบครัว และท้องถิ่น จึงจะเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืน สำหรับการพัฒนาเกษตรในพื้นที่ตำบลโนนหมากเค็ง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว อยู่ภายใต้การบริหารจัดการ ดูแลโดยองค์การบริหารส่วนตำบลโนนหมากเค็ง มีอำนาจหน้าที่ที่จะเข้าไปดำเนินการแก้ไขปัญหาในเขตพื้นที่ให้ตรงกับความต้องการของประชาชน ตามภารกิจที่ถูกกำหนดในพระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล พ.ศ. 2537 และตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2542 และรวมกฎหมายอื่น รวมทั้งสอดรับภารกิจแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนพัฒนาจังหวัด แผนพัฒนาอำเภอ แผนพัฒนาตำบล นโยบายรัฐบาล และนโยบายของผู้บริหารท้องถิ่นเป็นสำคัญ การส่งเสริมและการพัฒนาเศรษฐกิจระดับชุมชน ก่อให้เกิดรายได้ และแก้ไขปัญหาการว่างงานของประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะวิกฤตทางการเงิน เป็นกระบวนการพัฒนาท้องถิ่น เพื่อสร้างชุมชนให้แข็งแรง แข็งแกร่ง และพึ่งตนเองได้ และเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะส่งเสริมให้ประชาชนได้เกิดกลุ่มอาชีพที่มีความหลากหลาย มีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เกิดความสามัคคีขึ้นในหมู่คณะและชุมชน ยังสามารถนำสินค้ามาจำหน่ายหรือแลกเปลี่ยนกัน จะเป็นต้นทุนที่หมุนเวียนกันในชุมชน และดึงให้ประชาชนในบริเวณใกล้เคียงมาใช้บริการเช่นเดียวกับการอุดหนุนร้านค้าในชุมชน ซึ่งการดำเนินงานดังกล่าวจะเกิดผลประโยชน์แก่ประชาชนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน อันจะส่งผลให้เกิดการแก้ไขปัญหาในระดับเศรษฐกิจรากหญ้า ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถของกลุ่มอาชีพในตำบลโนนหมากเค็ง ให้มีประสิทธิภาพ ให้เกิดความเข้มแข็งต่อชุมชน ให้สามารถพึ่งตนเองได้ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจ ตลอดจนให้คนจนมีอาชีพ ให้มีรายได้เสริม สามารถครองตนเองให้อยู่ได้ สนับสนุนกลุ่มอาชีพที่มีอยู่ได้รับการต่อยอดเพื่อความเจริญเติบโต สามารถเป็นสินค้าที่ได้รับการยอมรับในระดับหนึ่ง โดยได้นำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ มาเป็นแนวทางในการส่งเสริม และให้ความรู้แก่ประชาชนทั่วไป และได้มีการส่งเสริมและจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงในหลายพื้นที่ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ณ จุดเดียว ทำให้ประชาชนเข้าใจในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถ่องแท้ และสามารถนำกลับไปใช้และปฏิบัติได้ทันที จึงได้จัดทำการแก้ไขปัญหาความยากจน ส่งเสริมอาชีพประชาชนในตำบลโนนหมากเค็ง ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ 2564 เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับชุมชน ให้มีความสามารถและทักษะ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถ่องแท้ และสามารถสร้างงาน สร้างธุรกิจ พัฒนาอาชีพในระดับชุมชน ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในท้องถิ่น ซึ่งจะเชื่อมโยงกับการขับเคลื่อน และการพัฒนาศักยภาพของคน และชุมชนตามเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีมาตรฐานและเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ในลักษณะที่มีระยะยาว ยังสามารถช่วยเพิ่มขีดความสามารถ และศักยภาพในการจัดการด้านสวัสดิการชุมชนได้อย่างยั่งยืน ส่วนวัตถุประสงค์นะครับ 1. เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ของชุมชน และพัฒนากลุ่มอาชีพเดิม 2. เพื่อส่งเสริมอาชีพตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง 3. เพื่อตอบสนองชุดยุทธศาสตร์ แก้ไขปัญหาความยากจนของรัฐบาล โดยการสร้างอาชีพสร้างรายได้ จากการทำเกษตรตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ลดรายจ่าย สร้างรายได้ ขยายโอกาสเข้าถึงแหล่งทุนในระบบ กรอบการดำเนินงานนะครับ 1. หาหัวข้อที่จะศึกษา 2. ปรึกษาอาจารย์ 3. ค้นคว้าข้อมูลในหัวข้อเรื่องที่จะศึกษา หรือว่าสนใจ 4. ดำเนินโครงการ 5. รูปเล่มจัดทำกิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาผู้เข้าร่วมกิจกรรม 6. สรุปผลเป็นแบบของรายงาน แนวคิดทฤษฎีนะครับ การจัดทำโครงการนะครับ 1. แนวคิดการแก้ไขปัญหาความยากจน และการกระจายรายได้ การสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจและฐานราก และการจัดระบบบริการสังคมให้แก่คนยากจน การปรับปรุงกฎหมายให้เอื้อต่อการแก้ไขปัญหาความยากจน การจัดตั้งองค์กรประสานงานเชิงยุทธศาสตร์ แนวการดำเนินงานโครงการนะครับ แผนการดำเนินงาน รายกิจกรรม ระยะเวลาเดือน ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ 1. ทบทวนวรรณกรรม 2. ออกแบบ สร้างเครื่องมือเก็บข้อมูล ผู้ทรงคุณวุฒิที่ปรึกษาตรวจสอบ 3. สัมภาษณ์เชิงลึก 4. ดำเนินการเชิงปริมาณ แจก เก็บ วิเคราะห์เชิงปริมาณ 5. จัดระดมสมอง 6. วิเคราะห์ข้อมูล จัดทำเล่มรายงานวิจัย จัดทำบทความเพื่อการเผยแผ่ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ข้อมูลสำคัญสำหรับสร้างเครื่องมือวิจัย แบบสัมภาษณ์กึ่งโครงสร้างที่ผ่านการตรวจสอบจากผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ข้อมูลเชิงลึกที่ถอดบทสัมภาษณ์และวิเคราะห์แล้วครับ แบบสอบถามที่ผ่านการตรวจสอบ เก็บและวิเคราะห์ข้อมูลพร้อมแล้วครับ ข้อมูลที่ได้จากการจัดระดมสมองครับ รายงานวิจัยบทความเพื่อการเผยแผ่ครับ สถานที่จัดกิจกรรมตามโครงการนะครับศาลาประชาคมหมู่ 4 บ้านหนองฟักทอง พื้นที่ตำบลโนนหมากเค็ง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว จำนวน 9 หมู่บ้านครับ แผนการใช้จ่ายงบประมาณของโครงการนะครับ หมวดค่าใช้จ่ายนะครับ จะมีค่าอาหาร เจ้าหน้าที่และวิทยากร ประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลโนนหมากเค็ง ผู้เข้าร่วมโครงการ 1 มื้อนะครับ มื้อละ 50 บาทจำนวน 100 คนครับ เป็นจำนวนเงิน 5,000 บาท ค่าอาหารว่าง เจ้าหน้าที่และวิทยากร ประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลโนนหมากเค็ง ผู้เข้าร่วมโครงการ 2 มื้อครับ มื้อละ 20 บาทจำนวน 100 คน เป็นเงิน 4,000 บาทครับ ค่าน้ำดื่มตลอดโครงการจำนวน 20 แพ็คครับ แพ็คละ 65 บาทครับ เป็นเงิน 1,300 บาทครับ ค่าน้ำมันครับ เป็นเงิน 6,000 บาทครับ และค่าอื่นๆนะครับ เป็นเงิน 5,000 บาทครับ หมวดค่าวัสดุนะครับ เป็นค่าป้ายโครงการครับ ขนาด3คูณ 1.5 ตารางเมตรครับ เมตรละ 220 บาทครับ เป็นเงิน 990 บาทครับ รวมงบประมาณทั้งสิ้นนะครับ 22,290 บาทครับ ประวัติคณะวิจัยนะครับ หัวหน้าโครงการครับ นาย Thanaphon Konglek ครับ ตำแหน่งเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 3 ครับ หน่วยงานนะครับ สาขาวิชาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับ ที่อยู่นะครับ 20/6 หมู่ 4 ตำบลโนนหมากเค็ง อำเภอวัฒนานจังหวัดสระแก้วครับ โทรศัพท์ครับ 0811412021 ครับ อีเมลนะครับ thanaphonkonglek ครับ @gmail.com ครับ ประวัติการศึกษาครับ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับกำลังศึกษาปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับ ผลผลิต ผลลัพธ์ และผลกระทบจากการวิจัยที่สอดคล้องกับ OKR นะครับ คือ 1 ผลผลิตที่ได้นะครับก็คือ 1 แก้ไขปัญหาความยากจนครับ 2 ส่งเสริมอาชีพประชาชนครับ 3 ได้รูปเล่มโครงการครับ 4 นำเสนอเป็นคลิปวิดีโอครับ 5 การเผยแผ่ครับ และ 2 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ 1. ประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลหนองมะเค็งครับ ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ 2. ประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลหนองมะเค็งครับ ได้รับความรู้ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตครับ และพัฒนาคุณลักษณะของอาชีพตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงที่ดีได้ครับ 3 ครับ ผลที่เกิดจากความรู้สึกอิ่มเอมของผู้รับครับ ที่มีความสุขจากการที่ผู้ให้ครับได้ให้เกิดมิตรภาพที่ดีครับ 3. ผลกระทบครับ 1 ครับ ประชาชนครับว่างงานเป็นจำนวนมากครับ 2 ครับ รายได้ไม่เพียงพอครับ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ